อ่าถามก่อนถามก่อนชอบช้อปปิ้งกันหรือเปล่า
โอ้โฮที่สุด
ที่สุด
ที่สุดเลยใช่ไหม
<chuckles> วันนี้เจ็ดเดือนเจ็ดด้วย
อ้าว
อ๋อใช่
โอ้โฮเมื่อเช้าหมดไปหลายตังค์แล้ว
วันช้อปปิ้ง <laughs> เหมือนกัน
โอ้โหพูดไม่ทัน
โอเค
พี่หมด
เลย
หมดไปหลายตังค์แล้ว
เหมือนกัน เรื่องนี้เกี่ยวกับช็อปช็อป
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนที่ช็อปไม่ใช่เรา
อา
ใครอ่ะ
อ่าจะเป็นคนเกี่ยวเอ่อประมาณอายุประมาณสี่สิบถึงเจ็ดสิบ
อ๋อของคน
อืม
อ่า
จีนเนี่ยนะคะอา
ใช่เขานิยมหันมาช็อปออนไลน์กันมากขึ้น
คนอาสูงอายุเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ใช่อ่า
เดี๋ยวนี้เก่งแม่พี่อะทุกวันเลย
อ่า
เก่งกว่าเราอีกใช่
ใช่
อืม
ไหม
ใช่ก็คือตอนเนี้ยค่ะเหมือนเอ่อตลาดออนไลน์ของในกลุ่มผู้สูงอายุกลางคนและผู้
<chuckles>
อืม
สูงอายุเนี่ยเขาเพิ่มสูงขึ้นมากดูได้จากการไลฟ์ค่ะคือเหมือนเอ่อคนสูงอายุเนี่ยเขาจะเหมือนเวลาว่างเนาะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
เขาก็จะเข้ามาแบบมีไลฟ์อ้าวรู้แล้วมีไลฟ์
<chuckles>
เข้าแล้วมีไลฟ์เข้าแล้วเขาก็แบบเหมือนสินค้าที่ในไลฟ์เขาก็จะมีคุณภาพอะไรอย่างงี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมือนเอ่อคนกลุ่มเนี้ยเขาต้องการเขาโฟกัส
ค่ะ อ
อ๋อื
อ่ามันเลยทำให้ตลาดกลุ่มเนี้ยโตขึ้นเร็วมากเป็น
ม โตขึ้น
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
สองเท่าจากปีที่แล้วเลย
อ๋อ
อ๋อ
อืมมันก็
ก็เรียก ก็เรียกได้ว่าไง พอผู้สูงอายุเดิมทีไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยีไง
ใช
เออ
ตอนนี้มัน่เริ่มแบบใกล้ตัวไง เริ่มใช้เป็นใช้เก่งก็เริ่มอาเริ่มใช้สนุกก็ต้องช็อป
เหมือนจะใช้สนุกด้วยนะ
ช็อปตามมา ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วถูก
ใช่
อืม
ไหม อา
ใช่จากจากข้อมูลจากเอ่อ TMall ค่ะเป็นเว็บไซต์ออนไลน์เนาะเขาบอกว่าเอ่อคำคำที่เวลาเราค้นหา
ค่ะ
อา
อืม
ฮิตที่สุดเลยอะคือเสื้อผ้าผู้ใหญ่สูงวัย
อ๋อ
อื
อามัน
ม
เห็นไหม
บ่งบอกได้เลยเนาะว่าแบบเขาแบบ
ก็เหมือนเราแหละ เราก็ช็อปปิงเสื้อผ้า
ช็อปช็อปอืมช็อปเก่ง
แต่เขาก็ถือว่าเป็นวัยที่มีเงินมีกำลังมีเวลา
อืม ใช่
อา
ใช่ไหม
ถูก
ใช่
มันไม่ใช่เหมือนว่า
ไหม
ๆ
แบบวัยทำงานที่แบบว่า
ๆพี่ว่าจริง ๆ อะ คนสูงอายุนะ เอา เอา เอาที่บ้านเป็น เป็นหลักอะช็อปเก่งกว่าเราอีก
เออ
เพราะว่างอย่างที่ อย่างที่หนูบอกอะ
ใช่ว่างทำอะไร
เออว่างก็แบบช็อป ช็อปเสร็จแล้วเวลาเขาพูดอะไรก็เชื่อด้วยนะ
เออ
สนุก ๆ เชื่อตามอาหารไอ้นี้ก็ดี
ถูกๆจริง
เสื้อตัวนี้ก็สวย เออไอ้นั่นก็ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วแล้วราคาที่เขาซื้อเนี่ยไม่ถูกนะก็คือเป็นระดับแบ่บกลางจนถึงราคาสูงไป
ใช
สูง
เออ
เลยอา
อ๋อก็ถือว่าเป็นมีตังค์
มีตังค์
ก็เลยทำให้ตลาดตอนเนี้ยในกลุ่มเนี้ยโตขึ้นไวมาก
ก็
ๆโอเค
ประมาณ
คือถ้าใครคิดจะทำธุรกิจก็
อา
อา
ต้องมองกลุ่มนี้เป็น
ใช
target ไว้ก็อาจ
่
ได้เหมือน
จะมีแนวโน้มที่
อ๋อนี่ก็เป็นเรื่องเบ
กันอีกหนึ่ง choice
ดีใช่ไหมคะ
า ๆ